ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ เปิดมาก็เห็นเครื่องตัดหญ้ากันเลยนะ อันนี้คือตัดเสร็จแล้วนะครับ ส่วนไอ้นี่ก็คือ นี่นะครับที่ชำไว้นะครับ แต่ไม่เห็นรากมันออกสักทีนะครับ ใจร้อนแล้วครับ ก็เลยเดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกข้างหลังนะเป็นซางดำนะครับ นี่เป็นซางดำนะไม่ใช่ซางหม่น อันนี้ก็จะมีอยู่2พะหน่อ ซึ่งรากไม่ออกสักหน่อ และไอ้ที่ทาบกิ่งไว้ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไอ้นี่นะครับที่เอามาลงกันอีกก็จะมี ไผ่หวานนะครับ ก็เรียงกันเป็นแถวเลย นู่นแป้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 นอยู่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แองกัสนะครับวัวแองกัสกับ ชาโลเล่ลูกผสมนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ตัดหญ้าไปให้วัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปช่วยเพื่อนตอนนี้ ปวดเอวมากเลยดำน้ำบ่อยนะครับตอแตะ <laughs> ตอนนี้ นี่นะครับไผ่ ที่ปลูกกันไว้นะครับเรียงไปเลย ถ้าขึ้นก็จะเป็นทิวนะครับกันยาฆ่าหญ้าด้วยนะ แล้วก็นี่นะครับแทนแทน พระเอกของเราในเรื่องวันนี้ก็คือ ไอ้นี่นะครับข่าก็คือจะกันยาฆ่าหญ้าจริงๆนะครับ จะปลูกแนวเนี่ยยาวไปเลย นะครับ มันจะกันยาฆ่าหญ้าได้เพราะมันเป็นใบใหญ่นะครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาปลูกกันวันนี้ หมดแรงแล้วนะครับ มาเรามาดูเรื่องแพงโกล่ากันดีกว่า เดี๋ยวตามไปดูวัวเขาด้วยนะครับวัวเพื่อน อันนี้ฝนเพิ่ง ผ่านไปนะครับ ตกแบบผ่านๆดูดิน ยังแตกและแห้งเลย เฮ้ยปวดเอว มาเรามาว่าด้วยเรื่องแพงโกล่ากันต่อ แพงโกล่าหน้าฝนตัดยังไงนะครับ ก็ คงคิดกันเนาะมันไม่มีอะไรจะมาพูดแล้วเรื่องไงมาบอกตัดหญ้าแพงโกล่าหน้าฝนไอ้ตัดหญ้าในแปลงก็เคยตัดกันไปแล้วก็บอกกันไปแล้วนะครับ เอามะพร้าวข้าวมาขายสวนหรือเปล่านะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ความรู้มีเท่าไหร่ก็จะแชร์กันไปแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะจ๊ะดูแล้วเนี่ย กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย คนดูเยอะนะครับ คนกดน้อยเหลือเกิน นะครับ ก็ดูในช่อง playlist รายการชอบดูอะไรนะครับ ทั้งหมดเป็นผมนี่แหละนะครับผมก็ชอบยิงนกตกปลานะครับดำน้ำขี่ม้ามันก็เป็นสัตว์เลี้ยงผมเนาะพูดง่ายๆก็ดูชีวิตผมที่มันเป็นสาระคุณก็เลือกดูแล้วกัน เบื่อหญ้าแพงโกล่าก็ไปดูม้าดูม้าเบื่อเสร็จก็ไปดูดำปลาแล้วกันนะครับ นี่อ่ะเรามาเข้าเรื่อง จุดนี้นะครับ มันเป็นจุดที่มีหลังคา บอกทำไมว่าที่มันมีหลังคาก็เห็นว่ามีหลังคา ก็ใช่ไงมีหลังคา แล้วหลังคามีอะไรอ่ะ หน้าฝนอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นที่รวมอะไรก็รวมน้ำไง นะ แล้วดูนะ ดูแนวหลังคา หลังคาอยู่นี่ใช่ไหม แววมา นี่นะครับ ความต่างกัน ดูสังเกต ลองสังเกตนะให้สังเกตก่อน ติ๊กตอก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 อ่ะลองสังเกตอ่ะความต่างคือตรงไหนเห็นไหมเห็นความต่างไหม ถามว่าเห็นไหม ไม่ตอบไม่ตอบเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวคุณครูตีตูด <laughs> อันนี้นะครับมันไม่อยู่ชายคาเนี่ยมันจะแห้งซึ่งมันจะขึ้นปกติ นะครับดูนะครับ ความห่างความถี่ของต้นนะครับก็จะห่างปกตินะครับดูนะ แล้วถามว่าชายคาเป็นยังไง หญ้านะครับถ้ามันได้น้ำเนี่ยมันจะยาวเร็วผิดปกติโดยเฉพาะถ้าได้ขี้วัวเห็นไหมโคตรยาวเลยเห็นไหมอันนี้ยาวระดับเป็นเมตรนะครับนี่นะอันนี้ผมตัดไว้เนี่ยเหลือไว้เพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกเว้ยขี้เกียจบอกตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่นะครับเวลาเนี่ยมันอยู่มันเจอน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะทอดลงเลยเพราะมันหนักนะครับต้นมันจะทอดทันทีทอดลงกับพื้นแล้วถามว่าเป็นต้นพันธุ์ใหม่ได้ไหมเป็นไม่ได้ครับเน่าครับมันไม่เน่าหรอกแพงโกล่าเป็นอะไรที่ทนแล้งทนน้ำทนฝนทนแฉะมากนะครับถามว่าเน่าไหมมันไม่เน่าหรอกแต่มันใบมันหนักแล้วมันจะหมักหมมนะครับเวลาเราจะตัดหรือเก็บเกี่ยวให้สัตว์กินเนี่ยมันจะยากนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่จุดนี้นะครับดูนะครับอันนี้ก็หนักนะครับใบข้างล่างทับถมเลยเห็นไหมนี่นะครับเน่านะครับใบเน่าแต่ถามว่าตายไหมไม่ตายนะครับเป็นหญ้าที่อึดทน นะครับ ทนมาก แล้วดูนี่นะครับยาว ยาวจนทับถมกันนะครับนี่นะครับเยอะนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลา ตัดหญ้าแพงโกล่านะครับช่วงนี้นะครับที่มีฝนเนี่ย ควรจะตัดให้ไวและตามอายุนะครับ ซึ่งเป็นไปได้เนี่ยประมาณสัก เดือนหนึ่งก็ควรตัดแล้วล่ะ นะถ้าอยู่ในที่ลุ่มนะครับหรือมีชายคาแบบนี้นะครับคุณก็ควรที่จะ เล่นบริเวณชายคาก่อนให้หมดนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่ต้องเสียของนะครับแล้วก็จะได้ไม่เป็นความ การที่ยุ่งยากในภายหลังนะครับว่ามันจะเสีย แต่ถามว่ามันเสียไหม แน่เอาอีกแล้ว ถามอีกแล้ว <laughs> อีนี่นี่ลวดลายเยอะนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเปลืองวิชามันเยอะนะครับตอนนี้เป็นอาจารย์แล้ว ทำจนรู้หมด นะครับทุกไส้ทุกอนูของแพงโกล่าแล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ย ทำยังไงนะครับดูที่ผมตัดแน่ ดูนะครับดูที่ผมตัดยังไงแก ถามมาได้เนาะ <laughs> ก็คนไม่รู้ใช่ไหมอ่ะอย่างนั้นก็ดูซะที่ผมตัดนะครับ อันนี้ผมตัดเนี่ยมัน จะดูมั่วๆอยู่ตอนนี้เอามาดูจุดนี้ดีกว่า เพราะอันนี้มันยังไม่ได้โกยนะครับเรามาดูจุดนี้ อันนี้เขียวไหม สวยไหม สวยใช่ไหม ผมตัดแต่ช่วงที่ตัดได้คือยอดที่มันตั้งขึ้นมานะครับอันนี้จะนอนแล้วก็เลื้อยขึ้นมาอย่างนี้นะครับจะเลื้อยขึ้นมาอย่างนี้ จะนอนแบบนี้เลยนะเนี่ยนอนแบบนี้นะครับนอนแบบนี้เห็นไหมนอนเนี่ยแล้วก็เลื้อยขึ้นมาทีเนี้ยแบบเนี้ยควรใช้เคียวเกี่ยวนะครับแต่ถามว่าเราไม่ใช้ ทำไมถึงไม่ใช้นะครับเพราะว่าเราใช้เครื่องปุ๊บเนี่ยเราตัดส่วนที่มันตั้งขึ้นมาเป็นเขียวๆเนี่ยเราตัด แล้วส่วนเนี้ยนะครับมันจะหมักหมม แล้วทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่แน่นอนมันบะแม่นดอกนายก็คือตรงเนี้ยเราตัดไว้ก่อนใช่ไหมครับเอาไปให้สัตว์กินนะครับเอาไปให้สัตว์กินปุ๊บ ไอเนี่ยมันคือท่อนพันธุ์อย่างดีเลยแฮ่แน่ เอาอีกแล้วนี่ครับท่อนพันธุ์เดี๋ยวเราจะมาตัดทีหลังเพราะว่าพอเราตัดยอดไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ได้แล้วดูนะครับที่มันทับถมเนี่ย มันแตกหน่อใหม่ด้วยนะข้างล่างนะครับ อันนี้แตกหน่อใหม่นะครับนี่ แตกหน่อใหม่นะครับแต่เป็นหน่อที่ไม่สวยนะครับ แล้วนี่ก็เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยไม่ควรนะครับเราควรจะเปิดช่องอากาศเปิดช่องแสงให้เขาหายใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโซนแบบนี้ควรตัดก่อนนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยผมเจอมาปีที่แล้ว นะครับฝนที่แล้ว ซึ่งตอนเอาก้าพันธุ์เนี่ยขึ้นมาปลูกบนนี้แหละ ก็ผมก็รอน้ำพอรอมันยาวได้ที่พอน้ำลงจริงๆเนี่ยมันทับถมนอนแบบนี้แหละ ซึ่งแปลงข้างล่างนะครับเป็นหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่มีพื้นที่ลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ควรที่จะ ตัดหญ้าให้ไวก่อนกำหนดถ้าสมมุติมีที่เยอะนะ แต่ถ้าถามว่าถ้าสัตว์เยอะก็ไม่เป็นไรตามสเต็ปมันก็หมดไวนะครับก็ทันกันแต่ถ้าไม่ไวเนี่ยรับรองมันจะทับแบบนี้นะครับ แต่แบบนี้เราก็ค่อยมาตัดอีกทีนึงก็คือเอาไปเป็นก้าพันธุ์ที่เราจะปลูกแซมตรงไหนมันโหว่แหว่งๆนะครับเราก็มาตัดแล้วถามว่าดีไหมดีมากครับเพราะว่าท่อนพันธุ์มันแก่แล้วมันมีรากออกมาแล้วนะครับพอเราไปย่ำเนี่ยมันก็จะติดทันที ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปโชว์ วิทยายุทธให้ดูนะครับก็คือบ้านเขาเลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปผูกบ้านดากี้ นะครับแล้วผมจะไปสาธิตให้ดูทุกขั้นตอนด้วยเวลาปลูกหญ้าบนเนินปลูกยังไง ปลูกง่ายยังก็แมวขี้เลยนะครับบางคนบอกว่ามันยากมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นดากี้ก็บอกเหมือนกันนะครับผมก็เลยบอกว่า ก็จะปลูกให้ไงก็จะไปช่วยปลูกไงแล้วมันจะยากตรงไหนนะครับ มันยากตรงไหนอ่ะก็ ระดับเราแล้วเราไปปลูกมันจะไม่ติดก็ให้มันรู้ไปสิใช่ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเดี๋ยวรอฝนลงอีกหน่อยนึงนะครับมันเป็นฝนอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมาแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็ไหลไปนู่นนะครับ ดูวิวนะครับสวยมากเลยฝนลงอยู่บนนู้นนะเป็นฝ้า ยังลงไม่จริงนะครับเดี๋ยวเข้าพรรษาแล้วอาจจะลงหนักก็ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งความรู้ที่เอามาแชร์กันนะจ๊ะ ถ้าชอบนะครับกดถูกใจ นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรมาฝากกันอีกนะครับก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละที่อยากจะมาแนะนำให้ทราบกันนะครับจะได้ มีความรู้นะครับแล้วก็ต่อยอดกันไปนะครับแต่ละท่านแต่ผมบอกก่อนนะที่ผมทำคลิปลงในช่องน่ะ ผมไม่ได้โปรโมทช่องเพื่อที่จะขาย 9,000 เพราะเท่าที่มีนะครับมันก็แทบจะไม่พอให้ม้ากินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ทำเนี่ยก็คือความรู้ล้วนๆนะครับที่อยากให้ได้กันตรงๆนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาทำเป็นอาชีพเขาจะห่วงความรู้เหล่านี้แล้วก็เขาไม่มีใครหรอกที่จะมาลงได้แบบ ละเอียดและลึกเท่าผมนะครับเพราะส่วนใหญ่เราก็จะกักกันไว้เพราะมันเป็น วิชาชีพเนาะแต่อย่างเราก็คืออยากจะแบบให้เกษตรกรเนี่ยหรือคนที่ต้องการพืชอาหารสัตว์โดยเฉพาะการปลูกพืช หญ้าแบบนี้นะครับที่มีโปรตีนสูงๆเนี่ยก็ได้รับความรู้กันเต็มๆไปเพราะว่าหัวอกผมก็หัวอกท่านๆหลายๆท่านก็คงเหมือนกันเลยคือแบบอยากให้สัตว์เราอ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหมครับก็เหมือนกันนะครับผมก็อยากจะเอาสิ่งดีๆมามอบให้นะจ๊ะ โอเค ไปละเดี๋ยวค่อยไปดูวัวกันเดี๋ยวเราไปต่อกันกับดูวัวดักกี้นะครับไปเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวผมเก็บหญ้าก่อนคนเดียวด้วยวันนี้ไม่มีลูกน้อง ก็หลายกระสอบอยู่นะ ไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับณ บัดนี้นะครับก็ตัดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีจุดนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปให้วัว นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูวัวกันว่า วัวจะแย่งกันกินขนาดไหน ไป ดูบรรยากาศนะครับอยู่บนเนินนะครับ แล้วที่เราจะปลูกแพงโกล่ากันก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับบนเนินจริงๆนะครับสูงมาก ไป เราไปดู วัวกันก่อนว่าจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ โอ้โห ไม่ใช่เบาๆนะครับเนี่ย
มา อย่า
โอ้ยหนักใช้ได้เลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นชูลาเล่นะครับตัวนี้ ชูลาเล่ผสม ดูมันเบียดกันนะครับ เจอหญ้าสดเจอแพงโกล่านะครับ ตัวนี้แองกัสนะครับ นี่แองกัส
ตอนนี้ปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อย
แองกัสผสม
ไอ้นั้นเสร็จ
เห็นไม่ชัดนะแองกัส
เอ้า
นี่นะครับ แองกัสแองกัส นี่แองกัส อันนี้ยังอายุเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
นี่2 ปีกว่า
2 ปีกว่าอยู่นะครับ
ถ่ายนะ ถ่ายนะ
2 ปีกว่า
ป๊า
แองกัสนะครับ
เปิดไฟอยู่ไหน
โครงใหญ่มากนะครับดูเนื้อตัวนะครับ นี่นะครับยาวแป่นเลยครับ
อ๋อป๊ามันเชื่อมไฟฟ้าเองได้เหรอ ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเปิดเองใช่ไหม
มา มา เล่นหน่อยอันนี้ นี่นะครับ
ลองกินอยู่ไหม
บดกระจาย คอกจะพังเอา ดูนะ แย่งกัน
หมดแล้วอ่ะ
หญ้าไปไหนก็แห่ตามมันนั่นนะ
กินอันนี้อ่ะ เดี๋ยวมันเอาเนื้อมันเอาข้าง
ไอตัวเล็กนี่หน้าคล้ายๆใช่ไหมไม่ใช่เหรอใช่ไหมโชลาเล่
โอ้ยหน่อยก็
เออใช่ตัวนั้น
ไอนี่ก็โชลาเล่นะผสมใช่ไหม
ลูกโคม ลูกของโครมปศุสัตว์
นี่นะครับลูกกลมนะครับไอหัวแดงเนี่ยนะหัวเหลืองนะครับ
นะ
อันนี้ก็เล่เหมือนกัน
โอ้ย
ดูมันแย่งกัน
โอ้ เฮ้ยเลย
ฝนลงแล้วนะเนี่ยปล่อยๆแล้ว
ฝนตกแล้ว ฝนตกอีกแล้วอ่ะป๊า ว่าไง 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 เป็นไง ฮะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับคลิปปลูกหญ้าแพงโกล่าบนนี้นะครับบนเนิน อันนี้เนินไม่เนินก็ดูกำแพงนะครับ ดูชันมากนะครับลงไปนู่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลูกแพงโกล่าบนเนินนะมันจะติดไหม
ไป ผมยาว
แล้วปลูกยากปลูกง่ายยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาปลูกให้ดูกัน เพราะในที่ผมก็ปลูกมีอีกช่องนะครับที่จะปลูกแต่ทีนี้มันไม่เป็นเนินขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงปลูกง่ายปลูกยากขนาดไหน โอเคนะครับฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ